สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel อร่อยพุงนะครับผม วันนี้เราจะมาทำสลัดโรลน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับสำหรับวัตถุดิบนะก็จะมีเนี่ยนะครับใบเมี่ยงยวนนะครับหรือว่าแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามนั่นเองนะครับเราซื้อแบบสี่เหลี่ยมแผ่นใหญ่มาเนาะเดี๋ยวเราจะตัดครึ่งนะครับผม แล้วก็ส่วนตัวไส้วันนี้เราทำสามไส้นะฮะจะเป็นไส้ทูน่านะครับผมไส้ปูอัดแล้วก็ไส้กรอกนะครับ สำหรับตัวน้ำจิ้มนะครับก็จะมี นี่เนาะมายองเนสนะครับเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงนะครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนเนาะ งาขาวคั่วสักหนึ่งช้อนชานะครับผม กระเทียมจีนนะครับสักสี่เม็ดนะครับสี่กลีบ แล้วก็ ผักชีหนึ่งต้นนะครับผม มะนาวสักหนึ่งช้อนครึ่งนะครับหนึ่งช้อนถึงหนึ่งช้อนครึ่งแล้วก็ตัว พริกขี้หนูสวนนะครับเราใช้ประมาณสิบเม็ดถึงสิบห้าเม็ดนะแล้วแต่ว่าใครชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหนนะแล้วก็เกลือป่นนิดหน่อยนะครับน้ำเปล่าสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ส่วนตัวผักที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็น เรดโอ๊กกับกรีนโอ๊กเนาะแล้วก็มีตัว แครอทนะครับแครอทเดี๋ยวเราจะฝานแล้วก็หั่นเป็นฝอยๆนะครับผม โอเคถ้าใครชอบพวกตัวผักกาดหอมหรือผักอื่นๆก็สามารถเอามา ทำได้นะครับ ครับผมสำหรับพวกเมนูที่เกี่ยวกับผักหรือผลไม้อะไรเงี้ยเนาะ เราอยากให้มั่นใจอยากให้ปลอดภัยนะเราก็ต้องพยายามล้างผักให้สะอาดนะครับแล้วก็วันนี้เรามีตัวน้ำยาล้างผักนะครับที่เราได้มาจากบิ๊กซีนะครับผมแถวแถวโซนพวกน้ำยาล้างจานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาล้างผักผลไม้ที่เป็นแบบออร์แกนิกนะครับปลอดภัยเนาะสำหรับคนใช้แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ ใช้แล้วเนี่ยมันก็จะช่วยกำจัดพวกสารตกค้างในผักนะครับผม แล้วก็ช่วยให้ผักดูอิ่มดูสดนะครับน่ากินมากยิ่งขึ้นและยังช่วยยืดอายุของผักและก็ผลไม้อีกด้วยนะฮะ กรีนแกนิกนะครับสดสะอาดปลอดภัยอร่อยมั่นใจไร้สารตกค้างเนาะสำหรับใครที่จะเอาพวกเมนูพวกเนี้ยไปทำเป็นอาชีพนะก็ขาดไม่ได้เลยเรื่องความสะอาดเรื่องความปลอดภัยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปล้างผักกันก่อนเลยละกันนะครับ เนี่ยนะครับสำหรับปกติเวลาเราล้างผักเราก็จะใช้ตัว น้ำยาล้างผักนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชาต่อน้ำหนึ่งลิตรนะฮะอันนี้ก็ประมาณ สามลิตรเราก็ใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม แช่ไว้สักห้านาทีนะครับแช่พวกผักไว้เนาะเพื่อว่าให้มันเอาพวกสารตกค้างออกนะครับ ก็เราจะใช้ ตัวนี้นะครับ ผักชีนะครับผม แครอทนะครับ แล้วก็พวก เรดโอ๊กกรีนโอ๊กนะครับก็ เอาออกแล้วก็แช่ไว้นะฮะ พอแช่ไว้เสร็จแล้ว ประมาณสักห้านาทีนะก็ล้างด้วยน้ำเปล่าสัก สิบห้าถึงสามสิบ วินะครับก็เอามาสะเด็ดน้ำได้เลยนะครับก็ใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับผมแช่ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำตัวน้ำจิ้มอะไรต่อนะฮะ ครับผมก่อนที่เราจะทำเป็นตัวสลัดโรลเนาะเรามาทำตัวน้ำจิ้มกันก่อนนะครับ น้ำจิ้มก็จะมีกระเทียมนะครับกระเทียมจีนสี่กลีบ พริกขี้หนูสวนนะครับ สิบห้าเม็ดเนาะ น้ำตาลปี๊บนะครับหนึ่งช้อน แล้วก็ ผักชีหนึ่งต้นนะครับ ถ้าใครต้นเล็กก็อาจจะใส่สักสองต้นก็ได้นะครับผม น้ำมะนาวนะครับ หนึ่งช้อน ประมาณหนึ่งถึงหนึ่งส่วนสามช้อนนะครับผม แล้วก็ มายองเนสนะครับ ครึ่งถ้วยนะ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับหนึ่งช้อน เกลือป่นนะครับ สักปลายช้อนก็พอนะ ประมาณนี้นะครับเกลือป่นนิดเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตเอา ตัวนี้นะครับไปปั่นก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่นะครับหลังจากที่เราปั่นน้ำจิ้มเสร็จแล้วเห็นไหมครับสีสวยมาก เดี๋ยวเราก็จะ นี่นะครับ มาชิมรสชาตินะ นี่ สีออกเขียวๆนะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ก็ แตะชิมรสชาติสักหน่อยนะครับ อืม ดีงาม ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรนะครับ อันนี้ก็จะออกเผ็ดหน่อยๆถ้าใครชอบเผ็ดหน่อยก็สักสิบเม็ดก็พอนะครับผม แล้วก็เอางาขาวคั่วนะครับ ใส่ไป นะ นี่นะครับ เหมือนเวลาเราแพ็คใส่กระปุกเล็กๆเนี่ยนะครับก็เอางาขาวโรยข้างหน้านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา เริ่มทำนะครับ ห่อสลัดโรลกันดีกว่านะครับผม นี่นะครับสำหรับการห่อสลัดโรลนะเราก็ทำง่ายๆนะครับ ใบเมี่ยงนะครับผม เอามาให้โดนน้ำนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ มาวางไว้บนเขียงนะครับหรือว่าผ้าขาวบางก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ หั่นครึ่งนะครับ ขีดไปเลยนะฮะเราก็จะได้เป็นสองใบนะครับ วิธีห่อก็จะง่ายๆนะครับเราก็จะใช้ นี่นะครับ ผักที่เราล้างเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะครับผม เสด็จน้ำทิ้งไว้นะครับ เอามาไว้สองข้างนะข้างซ้ายข้างขวา แครอทสไลด์นะครับ ใส่ไปสักสองสามชิ้น แล้วแต่ว่าเราชอบผักเยอะผักน้อยขนาดไหนนะครับ นี่นะ ถ้าเป็นไส้ปูอัดก็ ฉีกเลยนะฮะแล้วก็เราก็จะห่อ นะครับลากมาแล้วก็กด แล้วก็พันนะให้แน่นๆหน่อยนะครับ นี่ก็จะได้หนึ่งอันเวลาเราเอาไปทำขายแล้วก็ หั่นครึ่งนี่นะครับผม แล้วก็จะได้ละ เอาไปใส่กล่องได้เลยนะครับอีกอันหนึงก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆ ผักสลัดนะครับใส่สองข้าง นี่นะครับ ไส้กรอก นะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ พันแป้งนะ เอาให้แน่นนะครับ หั่นครึ่ง นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้สลัดโรลสวยๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตห่อสลัดโรลก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นี่นะครับหลังจากที่เราห่อสลัดโรลเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ มา นี่นะ เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับใครที่มองหา เมนูสำหรับเอาไว้หารายได้เสริมหรือประกอบอาชีพนะลองเอาสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับรับรองว่ากำไรเกินครึ่งแน่นอนนะฮะวันนี้เราก็ต้องขอลาไปทานสลัดโรลก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากหาซื้อตัวน้ำยาล้างผักนะครับก็ลองหาใน บิ๊กซีนะครับหรือว่าตามร้านขายของชำทั่วไปได้นะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับไว้มาเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ